สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ MickTH เช่นเคยนะวันนี้ก็อยู่กับในเกมกาวพีชอีกแล้วเช่นเคยนะวันนี้ก็มาอยู่กับอีก ID หนึ่งโอ้มีคนได้รีเซ็ตตัวด้วย นี่เรามาอยู่อีก ID หนึ่งคือ ID GGY 5015นะคืออันนี้เป็น ID ผมใช้ได้ถ้าถามว่าทำไมย้ายมาผลนี้ก็เพราะว่าอีก ID หลักนั้นได้ผลพิเศษมาแต่ผมไม่ค่อยอยากรีเท่าไหร่ รีวิวก่อนค่อยรีเหมือนเดิม ID นี้ก็จะมารีวิวเหมือนเดิมผลปีศาจอยู่3ผลเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้มีผลพิเศษแล้วก็ช่วงสุดท้ายเราจะตีบอสด้วยนะทุกคนตีบอส คิงน่าจะคิงโนเป็นบอสที่ได้บิเซนโตโอกาส drop แค่ 1% 1% ตอนนี้ผมใช้ผลสายฟ้า ฟาร์มเงินไม่โคตรดีเลยมีเงิน51 ล้านโอเคมาทุกคนเรามาสุ่มมาเลยว่าผมใช้ผลอะไร นะผมยอมเสียผลที่ผมฟาร์มชีวิต ผลยางให้ท่านผู้ชมผลยางก่อนแล้วโซนิปิกนะระวังด้วยผมปิงปิง ยางอะไรเนี่ย ทิ้งแป๊บ ทิ้ง ทิ้งทิ้งเดี๋ยวผมหยุดทิ้งไว้ก่อน ปั๊บ ผลยาง เมื่อวานเราบอกว่าโอ้ผลเฟนิกซ์ทุกคน โอ้พระเจ้า เดี๋ยวนึงพิมพ์ก่อน ฟินิกซ์ เอาไหม เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอา เดี๋ยวผมถามไปนี่ก่อน รู้จักช่อง MickTH เปล่า เราไปนี่คือพ่อข้างใน แค่เราผมฟินิกซ์แล้วโหโชคดีมากมาไปต่อไป ผลอะไร ผลหายตัวนะทุกคนผลหายตัวผลหายตัวแล้วผมกระโดดลงน้ำทำไมไม่รู้ <laughs> What the fuck โอเคมา เอ๊ะ มาผลที่ผมไม่เอา ปั๊บผลอะไรผลยาง ผลหายตัว ผลสโมกโอเคทุกคนมารีวิวผลสโมกกันก่อนเลย เราไปผลเราว่าไป สิ่งที่เราจะรีวิวก่อนโอ้ไม่คิดผลแสงอยากรีวิวผลแสงผลแสงฟังดีมากเลยเดี๋ยวอยากรีวิวอยู่เดี๋ยว ค่อยรีวิวเดี๋ยวผมไป รีวิวผลสโมกก่อนนะครับแต่ละผมเน้นอันนี้ ID นี่ผมจะเน้น เน้นฟาร์มเงิน เดี๋ยวได้ผลสายฟ้าอยู่มาผลสโมกกันก่อนกิน yes โอเคผลสโมกกันทุกคนมา เรารู้ว่าผลสโมกได้อะไรบ้างนะมีท่าอะไรบ้าง ท่าอี้เรามาลองท่าอีกันก่อนเลยสวัสดีเพื่อนโอ้โหดูเขาดิ ดีเพื่อน E เป็นเหมือนอะไรหมัด หมัดเหรอหมัดหรือเปล่า ดูขึ้น ใช่เป็นหมัดหมัดของสโมเกอร์ที่เขาปล่อยไปตอนนั้น โอ้ เราเข้าไปแชทไปก่อน cooldown ทีละประมาณ5วิผลที่ฟาร์มก็ได้อยู่มาดูท่ากันนะครับทุกเราจะไปแบบเร็วๆทันใจ รวดเร็วว่องไวใช้ได้กว่าเดิมอ่ะเพราะเราจะส่งผลไปด้วยไงเราจะไม่ตัดคลิปขี้เกียจเลย มีไหม คืออ๋อจะปล่อย damage รัวๆทุกคน ตาม stat นี่หรือเปล่ารู้โอ้แต่ cooldown เยอะมาก นานด้วย มันดูท่าทีมีท่าทีไหมเรามาดูท่าทีกัน ท่าที ที่ ไม่มีมีแต่ท่า ER ดูท่า F ก่อนท่า F น่าจะบินนะทุกคน ท่า F โอ้ท่า F สุดยอด มานาน่าจะกินอยู่นะ ที่นี่เกิดยังโอ้นี่ไงเกิดแล้วทุกคนอ๋อ เซิร์ฟนี่เกิดเซิร์ฟนี่เกิดอันนี้ผ่าน ลองใส่เด็กไปสักหน่อยดีกว่าแหลกนะทุกคนแถวนี้ผมแหลก ผมกลับที่เดิมดีกว่านะเพราะว่าไม่มีคนใช้คลื่นสึนามิ ถ้าผมเจอผลแสงก็จะให้ไอดีนี่กินไปก่อนเพราะไอดีนี่ก็ฟาร์มได้จะเอาฟาร์มมาคิราชัง โอ้แหลกแหลกมากทุกคน ใครแม่งโอ้โหเซิร์ฟนี่ ping อยากย้ายอยากย้ายอยากย้ายอยู่นะ ใช่ไหมทุกคนเรามา ผลต่อไปกันเลยมา ผลต่อไปนี่ผล smoke กันทุกคน ผมได้ smoke ได้ไปผลไฟผลแสง ได้ผมได้เลย ได้สักครู่สักครู่ สักครู่ จึ๊บผลไล่ผลนี้ ผลนี้ ผลหายตัวผลหายตัวสักครู่นะสักครู่เดี๋ยวนะเดี๋ยว ได้สั่นสะเทือนจัดไปหนู ผลสายฟ้าทุกคนผลสายฟ้าเอาไหม ทิ้งไว้อ๋อปิวแล้ว อ๋อปิวแล้ว โอเคเราได้ผลไฟแล้วการเดี๋ยวเราผมเอาผลนี้ก่อนนะครับ ผลสายฟ้าเอาไหมเพื่อนเอาไว้ก่อนนะเพื่อน เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เดี๋ยวมา เฮ้ยเฮ้ย กินผลนี้ไปก่อนเก็บผลไฟ ผลนี่นะเรามาดูผลไฟกัน ผลไฟอะ spoil ก่อนเลยผลถ้า F คือถ้าบินคือการบิน อันนี้ spoil ไว้แล้วทำไมตัวผมมันล่องหน เซิร์ฟ ping มากแถม โอเคมาทุกคน ท่าแรกคือท่า E นี่คือการแบบไม่ตัดคลิป ยาวๆแล้วส่งผลขึ้นผมเหลือ4 7 11 ล้านอะทุกคน ปึ๊บ ปุ้ม เป็นท่าอะไรซีวิน่าจะเป็นเหมือนผลสโมเกอร์นะทุกคนผลควัน มัดอัคคีไม่ใช่น้ำกระสุนอัคคี อัคคี ถ้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะไม่คูดาวด้วยกันวะ ถ้า มัน เป็นอะไรทุกคน มัดอ๋อมัดอัคคีทุกคนแต่ ใช้จูระยะยืนมันแต่นั้นท่าที่ท่าโอ้มีท่าที่ด้วย โอ้ บอลกินเกะไปเลยปล่อย ชาร์จทุกคน ตูม โอ้พระเจ้าแต่คูดาวนาน โอ้ท่านี้สุดยอดเร็วเร็วแล้วท่านี่ฮะท่า F คือการบิน บินแบบชิวๆนะทุกคน ชิวๆมากนะแหลกด้วยทุกคน แหลกมากนะเพื่อผมไม่ได้การนะ เซอร์ปิง เพราะว่ามีคนใช้ผลมั่ว เดี๋ยวมาสุ่มผลให้ผลปีศาจให้เด็กคนนี้ก่อน โอเคเดี๋ยวเราไปดูผลต่อไปกันเลยนะเดี๋ยวผมขอสุ่มผลปีศาจให้เด็กคนนี้ก่อนนะโอเคทุกคนไป เอาละครับทุกคนครับตัวนี้กูมาอยู่กับ ผลที่สุดท้ายผลไฮไลท์ของวันนี้ก็คือผล อะไรอ่ะผมไม่ถ่าย ใช่แล้วนะครับผลกุละกุละนะครับผมได้มาแล้วนะฮะจากน้องคนหนึ่งนะอยู่แบบเล่นปกติแล้วน้องแบบของรับปุ๊บแล้วเขาก็เอามาให้เลยนะครับ โอเคมาดูกันนะผลกุละมีผลอะไรที่ผลการดูดิผมฟาร์มกันนะอันนี้ขี้เกียจฟาร์มได้แค่20 ล้านก็พอแล้วนะ20 ล้านหรือ2 ล้านวะ ได้22 ล้านนะทุกคนดูกันนะผลมาครับเราตัวนี้จะมาตีคิงนุด้วยนะนี่อยู่ในเซิร์ฟวี พวกคุณอาจจะไม่ได้ยินเสียงคลื่นน้ำทะเลเพราะว่า โทรศัพท์ผมอัดไม่ได้ขออภัยด้วยเสียงมันน่างอมากดูท่าแรกกัน ท่าแรกคือท่า ease นะฮะกดค้างได้นะท่านี้นะมาเราดูไม่กดค้างก่อนกดค้างไม่กดค้างปุ๊บ ได้เป็น250,000กูดาวซีวิ สุดยอดถือว่าเป็นผลที่แรงนะผลนี้มันกดค้างปุ๊บมันจะเหมือนหนวดขาวแต่นี้ระยะมันจะสั้นมาก ปุ๊บ600,000อันนี้ยังไม่ได้เสริมมาคิแต่ระยะมันสั้นดูนะ ทีปุ๊บ ไม่โดนแต่นี่มันโดนนะดูนะดูเอาไม่ พับเห็นไหมไม่โดนมันสั้นมากทุกคน มันสั้นจนผมอยากฆ่าตัวตายดิดูไป อันนี้แบบกดค้างปั้ม ไม่โดน มาเสริมมาคิกันเสริมคิแบบ ไม่กดค้างปั๊บ400,000 แรงสัตว์ เอ้ยไม่ใช่แรงสุดๆกดค้างกดค้าง ปุ๊บปล่อยปุ๊บ1 ล้าน คนได้เป็น1 ล้านอ่ะผลนี้อ่ะ มาดูท่าท่าคือกันท่ากระทืบเราจะไปเสริมมาคีก่อนแบบมาดูแบบไปเสริมมาคี อุ้ม200,000แรง แรงจัดเสริมมาคิ อุ้ม300,000กูดาวเหมือนกัน5 วิ5 5หรือ4ข้อคือชาวเก่งที่สุดในโลก จู1 ล้าน นี่คือท่าไฮไลท์ของเรานะฮะนี่เรามาดูท่าไฮไลท์กันแต่เราไปคนเดินช้าไปลืมไปว่าโทรศัพท์เขาทำปุ่มวิ่งเร็วให้แล้วด้วยทุกคน โทรศัพท์ดีใจไหมมา ดูท่า F กันท่า F นี่ผมขอซูมไกลๆด้วยกันเพื่อให้ทุกคนเห็น 1 2 3อุ้มนี่ดูขึ้นทุกคนดู XP กับเงินผม วิ่งเป็น180,000ทุกคนดูโอ้โหพระเจ้าจอร์จมันยอดมาก กูดาว30ผมได้เงินมาประมาณเท่าไหร่500,000ได้น้อยจังวะเอ๊ะไม่เป็นไรก็ ไม่เป็นไร30 วิได้500,000 1 นาทีได้1 ล้านแจ๋ว ทุกคนดูดิ ดูดิครับน้องๆ30 วิทีละ30 วิเอาอีกรอบอีกรอบทุกคนคงอยากดูใกล้ๆละเดี๋ยวขอดูใกล้ๆบ้าง โอ้ปิดฮาคิแบบฮาคิเดี๋ยวแบบดู damage ไม่ได้นะน่าจะเยอะอยู่ อุ้มดูดิทุกคนขึ้นมา ฟู โอ้โหทุกคนแบบผลที่สุดยอดเป็นผลที่สุดยอดยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมสุดยอดกระเป๋าทิพย์สุดยอดมากขอให้แบบได้รับ SSR ยา กระสุนจากซุ่ม ได้ โอเคทุกคนเราก็เดี๋ยวเราไปตีบอสกันเลยนะ ไปรอกันเลยเดี๋ยวรอให้บอสเกิดเราจะตีบอส King Noobs กันนะเอาบิเซนโตกัน ไปกันเลย โอเคครับทุกคนครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เกาะ ทะเลทรายนี่ก็รอบอส เกิดนะอีกนิดเดียวมันก็จะเกิดแล้วเดี๋ยวผมฟาร์มเงินไว้ก่อน นี่นะดูที่ครับทุกคนดูเงินผมวิ่งอย่างรวดเร็วหรือเปล่าใช่แล้ว ตอนนี้เราก็รอบอสเกิดนะครับทุกคน นี่คือผมเตรียมพร้อมที่จะ สู้มันนะอัดนิ่ง 5,000 เลือด 2,000 ถ้าให้วิดีโอก็อัพดาบไปเลยนะครับท่านผู้ชมนะฮะ มาดูกันนะว่าเราจะตีได้หรือไม่ คะแนนจะเกิดนี่ นั่นไงใช่มันหรือไม่ใช่ไหมเมื่อกี้เห็นอะไรตกมา มันมาละ เอ้ยอะไรเนี่ย อะไร เจอท่า1 ล้านเป็นไง แบบ จบกัน โอเคเราตายรอบหนึ่ง เดี๋ยวว่าผมกาดนะ สู้ยากบอสตัวนี้อ่ะ แชทไปรอเลย อยากสงสัยอยากเจอพลัง1 ล้าน ไม้หนุ่ม ลงมา คอมโบรับขั้นสุดยอด ใส่อีกครั้ง อีกรอบ จะตายแล้วทุกคน เป็นกำลังใจให้ผมฆ่ามันได้ด้วย ปิดฉากเลย
お前はもう死んでいる。何？
ได้ไหม ไม่ดรอปปีเซนโตนะทุกคน นะ ก็ ดรอปปีเซนโตนะ ก็สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ คลิปหน้ามีไหมก็น่าจะมีเหลือแค่ผลเดียวที่ยังรีวิวก็คือผลแสงนะทุกคน ผลแสงนี่เป็นผลที่หาโคตรยาก ก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมมันหายาก แล้วก็ขอตัวลาไปก่อน ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย